เห็นอะไรไม่มีอะไรสักหน่อย เห็นฉันเห็นเต็มไปหมดฉันเห็นทุกคนนั่นแหละ ฉันเห็นน้องชายฉันด้วยงงมาก <laughs> ทุกคนตอนนั้นอะหนูอะดูไลฟ์ ดูไลฟ์น้องฮูปหนูว่างหนูก็แบบนั่งใครไลฟ์อยู่เนี่ยหนูก็ดูไปเรื่อยๆแล้วทีนี้หนูเจอน้องชายตัวเองจ้า ปาคุกกี้ <laughs> คือคือ เขาเรียกอะไรคือหนูอะ น้องไม่เคยดูเลยนะ คือน้องไม่เคยดูไลฟ์หนูเลยแต่ว่าน้องแบบโดนฮูปตกจากเอ่อ จากโคราช ไม่เคยน้องไม่เคยปาให้พี่เลยนะคะไม่เคยเห็นน้องในไลฟ์ตัวเองเลยนะคะงงมาก <laughs> ก็เลยไปแซวนางมา ก็เลยบอกว่าแบบโอเคโอเคฉันจะไม่รอเธอกันแล้วกัน <laughs> น้องไม่เปลี่ยนแอคเลยเหรอไม่รูปเดียวกันกับในเขาเรียกอะไร ในไลน์เลยหนูตกใจเลยคือตอนเด็กๆอ่ะหนูก็แบบ ไม่ค่อยรักน้องเหมือนกันนะแบบว่าด้วยความที่มันเป็นเด็กใช่ปะแต่ว่าน้องอ่ะก็คือติดหนูมาก อืม แต่ว่าพอโตมาก็รักน้องแล้วค่ะเป็นพี่สาวที่แสนดี แต่น้องไม่โอชิแค่นั้นเองค่ะ ไอ้น้องไปโอชิคนอื่น